สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ รู้จักที่มาคำว่าราอูล หลังน้องคะแนน เน็ตไอดอลล้านวิว ถูกแซวสนั่น กลายเป็นประโยคฮิตสนั่นโซเชียลสำหรับคำว่าราอูล หลังมีชาวเน็ตหลายคนหยิบยกขึ้นมาเรียกน้องคะแนน หรือคะแนนกนกยาดา เน็ตไอดอลสาว2 ล้านวิวที่ก่อนหน้านี้ได้ทำเอาหนุ่มๆ เรดาร์พังเป็นแถบ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดที่มาของคำว่าราอูลให้รู้กัน จากกรณีที่จอยผู้เสียหายออกมาแฉพร้อมร้องทุกข์คะแนนกนกยาดา เน็ตไอดอลสาว2 ล้านวิว ที่แอบสวมรอยใช้ชื่อนามสกุลคนอื่น นาน 7 ปีเพื่อรับงานจนเจ้าของชื่อตัวจริงเกิดความเดือดร้อน โดนทั้งหมายเรียกและสรรพากรเรียกเก็บภาษี ซึ่งข่าวนี้ทำเอาหนุ่มๆ เรดาร์พังเป็นแถบเพราะความน่ารักสวยเซ็กซี่ของน้องคะแนน คล้ายหญิงแท้มากๆนั่นเอง และหลังจากที่มีการเปิดเผยเรื่องที่น้องคะแนนไม่ใช่ผู้หญิงปรากฏว่าผลทำให้มีหลายเพจในโลกโซเชียลแห่ขุดคลิปครั้งที่น้องคะแนนออกมายืนยันกับสื่อว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิง รวมทั้งยังมีการแซวเรื่องที่ก่อนหน้านี้หลายคนนั้นดูน้องคะแนนไม่ออกโดยบางประโยคมีการใช้คำว่าราอูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคม 2565 เพจ Facebook ลองวิเคราะห์ดูได้มีการเปิดเผยถึงที่มาของคำว่าราอูลคืออะไรหลายคนอาจรู้อยู่แล้ว แต่ก็มีอีกไม่น้อยที่ไม่รู้ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าราอูลมักจะนึกถึงตำนานนักฟุตบอลชาวสเปนคนหนึ่งที่ชื่อว่าราอูล กอนซาเลส ซึ่งในบริบทนี้ถือว่าไม่ใช่ที่มา มันมาจากคลิปไวรัลคอนเทนต์หนึ่ง น่าจะมาจากฝั่งละตินหรืออเมริกาใต้เถือกๆนั้น ตัวเอกคือเป็นสาวข้ามเพศที่หน้าตาอาจจะเรียกได้ว่าไม่สังเกตก็ดูไม่ออกเลยว่าเธอคือสาวข้ามเพศ โดยคอนเทนต์ที่ทำคือ ซึ่งไม่รู้ว่าจ้อจี้หรือแบบเรียว โดยการที่แลกจูบกับหนุ่มๆฟรีๆ ก็มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็กมากมายที่จูบกับเธอผู้นี้ ของมันเลยก็ตรงนี้แหละ เป็นการเฉลยว่าเธอผู้นี้ที่มาแลกจูบนี้คือใครชื่ออะไร เธอก็ได้พูดใส่ไมค์โดยใช้เสียงตามเพศกำเนิดของเธอว่าราอูลทำให้หนุ่มๆที่เพิ่งจูบเธอไปถึงกับอึ้ง บางคนเหมือนจะเสียหน้าเพราะโดนหลอก บางคนเหมือนจะร้องไห้ก็มี เมื่อเห็นแบบนี้เหล่าชาวเน็ตบางกลุ่มจึงนำคำนี้แหละคำว่าราอูลมาล้อเลียนสาวข้ามเพศอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้นั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ